Rolling deep, coming girls with me, popping champagne out the top of the limousine.
สวัสดีครับผมก้องครับ
ผมไกด์ครับ
วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปแกะกล่องของขวัญปีใหม่กันครับไป
เอากล่อง
นี่เราจะมาแกะกล่องนี้กันก่อนนะครับ ไปครับแกะค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวของข้างในเสียนะ โอเคไกด์เปลี่ยนตัวเมื่อยสลับกัน มาเดี๋ยวเปิดต้องนับไหมอ่ะ
1
2 3เฮ้ยไอ้ตุ๊กตาว่ะ มันยัดลงกล่องไปได้ไงมันก็ใหญ่กว่ากล่องเอาวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันยัดไม่ได้นะกล่องแรกเป็นตุ๊กตานะครับเดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่าครับโอเคเราจะมาแกะกล่องที่2กันครับผม เดี๋ยวนี้ตัดยังไงตัดเลยนะ
ตัดเลย
อันนี้เป็น อะไรเนี่ยนะ กระดาษเปล่าเหรอ เดี๋ยว มันเอาไม่ออก มันเอาไม่ออก มาแล้วครับมาแล้วค่อยๆมาแล้วเดี๋ยวนะให้กระดาษ
มันมีกระดาษขาวๆอ่ะ
กระดาษขาวๆอ่ะ
มันเหมือนจดหมายเลยป่ะตรงนี้
นี่กระดาษ เขียนว่า ลองฉีกกระดาษดูสิครับและให้ลองเอาไป ตบทะลุผ่านขวดน้ำลองตัดก่อนก็ได้แบบเราไม่รู้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ อะไรอ่ะเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆกล้องดิ
ฮอน
โอ้เป็นไงลูกอมคอลเลตนี่โอเค ฮะ
พี่โจ
โชว์เลยเหรอเอ้ยแกะแบงแบงแกมา นี่
เป็นไร
ลองทีนึงอาจจะได้ก็ได้ ฮะ What เดี๋ยว ลูกอม
ลัช
เต็มเลยอ่ะอุ้ย
ลัช
กี่เม็ดเนี่ย
ไม่รู้นับดิ แล้วทำอะไรกัน
เขาบอกว่าให้เอากระดาษตบทะลุผ่านขวดน้ำอ่ะเนี่ยเราได้หนูทดลองมาแล้วครับ
โอ้
อ่ะ ลองตบ เลย มันกลายเป็นน้ำเหรอลองเปลี่ยนอีกรอบนึงได้ไหมเปลี่ยนอีกรอบนึงได้ไหม คราวนี้เป็นสปอนเซอร์เหรอวะ <laughs> มันกลายเป็นโออิชิกินลองกินดูกินได้ไหมอะ รสชาติ เขาเขียนมาแค่นี้แล้วกล่องสุดท้าย เราไปเปิดกล่องสุดท้ายกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุดท้ายกันนะครับเป็นกล่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้แล้วมาปุ๊บ เดี๋ยวนะมีที่ล็อกด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไก เราซวยแล้ว
เฮ้ยกินอะไรไม่ไหม้วะ
ไกมันไม่ใช่
อะไร ไอ้โอ้โห